สวัสดีครับ เราอยู่กันในเกม Elden Ring นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะพาลง บ่อที่จะนำไปสู่ห้องของไตรองคุลีนะครับ ก็วิธีลงนะครับ ก็คือหลายๆ หลายๆคนก็ทำคลิปออกมาก็เยอะนะครับ มีมีเยอะเหมือนกันนะฮะ แต่ว่าเดี๋ยววันเนี้ย ก็คือผมจะมานำเสนอเทคนิคในการโดดแล้วกันนะครับ เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยเคยเล่นผ่านไปแล้วเนี่ยฮะ เวลา New Game Plus แล้วก็กลับมาเล่นตรงนี้ใหม่เนี่ยก็ยังโดดตายนะครับ ก็เดี๋ยวผมมาเสนอวิธีเล็งแล้วกันนะครับ ว่าโดดลงไปยังไงไม่ให้ตกลงไปตายนะครับ ก็วิธีโดดลงของผมเนี่ยอาจจะต่างอยู่นิดหน่อยนะครับ อาจจะต่างอยู่นิดหน่อย นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวจะเน้นเรื่องของการเล็งแล้วกันนะฮะ ก็อันนี้เริ่มจากเราหลังจากเราปราบม็อกอ่าปราบม็อกเด็กไปแล้วนะครับ ทางลงครับ มาดูนะ ก็หลายๆคนดู คลิปแล้วก็โดดตามไม่ได้นะครับ ก็คือว่า น่าจะมาจาก การเล็งการกะของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวก่อนลงไปเนี่ย ผมบอกอย่างนี้แล้วกันนะครับ ก็คือผมจะใช้เทคนิคแบบนี้นะครับ ก็คือสมมติว่าข้างหน้าเป็นข้างหน้าอ่ะสมมติว่าตรงลงเนี่ยเป็นแง่งหินนะครับ เป็นแง่งหินนะ เป็นแง่งหินที่ยื่นออกมาเนี่ย ผมจะไม่แบบเล็งเล็งโดดลงไปโดดไปเหยียบตรงๆอย่างนี้นะครับ ผมจะเล็งอ่าเดี๋ยวกด เมนูก่อนจะได้โชว์เมาส์ได้ ผมจะเล็งไปตรงเนี้ย แต่พอโดดพอตัวลอยขึ้นปุ๊บเราผมจะกดโยกซ้ายเพื่อให้มันมาเบียดกับกำแพงนะครับ มันจะเป็นการ เล็งได้แม่นขึ้นนะครับ เล็งได้แม่นขึ้นแล้วก็ลดโอกาสที่จะเลยนะครับ โดดเลยแล้วก็ตกลงไปตายนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะ จุดแรก จุดแรกนี่บนสะพานไม้นะครับ ประมาณกลางๆหันขวาครับ หันขวาไปเล็งว่าให้ตรงสามเหลี่ยมเนี่ยไม้ตรงสามเหลี่ยมเนี่ยอยู่ตรงกลางนะครับ โดดไปปุ๊บ ในระหว่างที่ลอยตัวกลางอากาศเนี่ยเราแต่งซ้ายแต่งขวาได้นะ ให้มันดูกลางๆแล้วก็ปล่อยนะครับ อย่าไปเบียดกำแพงมากนะครับ ถ้าเบียดเวลามันชนเหลี่ยมแล้วมันชอบเด้งออกมาแล้วก็เลยนะครับ อ่ะจุดแรกลงสามเหลี่ยมแล้ว จุดต่อไปเนี่ย หันซ้ายครับ โดดเข้ามุม โดดเข้ามุมนี่ง่ายครับ คิดว่าหลายคนทำได้นะครับ แล้วก็หลังจากตรงนี้นะครับบางคนหย่อนตัวลงไปนะครับ แต่ผมจะไม่ใช้วิธีนั้นนะ เพราะมันมันไม่ค่อยชัวร์ ผมจะไม่หย่อนตัวลงไปที่หินด้านล่างตรงนี้นะครับ ผมจะไปที่ก้อนนู้น ซึ่งก้อนนี้เดี๋ยวขออธิบายก่อน เนี่ยฮะ ผมจะเล็งที่ประมาณปลายๆนะครับแล้วก็โยกตัวโยกตัวมาทางซ้ายนะฮะระหว่างที่โดดโดดแล้วเนี่ยโยกมาทางซ้าย เวลาเราโดดไปมันก็จะเป็นประมาณโค้งๆแบบนี้นะครับ มันจะทำให้ขาเรามาเกาะเกาะขอบตรงนี้ได้พอดีนะครับเกาะขอบประมาณตรงเนี้ย นะเดี๋ยวดูกันนะ ก็ผมจะไม่ชิด กำแพงด้านนี้มากนะฮะจะอยู่ห่างๆหน่อยนะฮะแบบเนี้ยแล้วก็การโดดเนี่ยผมจะไม่ใช้การวิ่งเร็วนะครับจะไม่กด โอ นะ ก็คือจะใช้การโดดธรรมดานะครับเพียงแต่ว่าเดินหน้าไปแล้วกะว่าเท้าอยู่ปลายๆแล้วค่อยกดอ่ะ ผมเล็งประมาณนี้นะ เนี่ยเล็งประมาณมุมนู้นแล้วก็กดโยกซ้ายปึ๊บโยกซ้ายอ้าวพลาด โอเคอันนี้พลาดแต่ไม่ตาย โอเคที่จริงเราจะต้องแบบว่าอ่าติดอันนู้นนะครับแล้วก็โดดเข้ามุมมามุมนี้ นี่มุมนี้นะครับ แล้วก็อันต่อไปนะฮะก็เหมือนเหมือนกันผมจะไม่ชิดมากนะครับจะอยู่ประมาณนี้ เล็งเล็งไปที่ปลายๆเราโยกซ้ายปึ๊บ แบบนี้ นะครับ แล้วก็ตรงเนี้ยจุดไฮไลท์เลยหลายๆคนโดดแล้วเดี๋ยวชี้ก่อน หลายๆคนโดดแล้วนะฮะเลยนะครับเนี่ยเลยไปไป ตกตรงช่องนั้นนะครับวิธีการนะครับก็คือผมจะยืนไปปลายนะฮะไปปลายยืนไปปลายประมาณตรงเนี้ยแล้วก็เล็งเล็งไปทางนู้นนะฮะวิ่งมาปลื้บโดด พอโดดนะระหว่างที่ตัวลอยเนี่ยโยกตัวให้มาชิดกำแพงนะครับ แล้วเราก็แต่งซ้ายขวาได้ กะว่าตรงแล้วก็ปล่อยให้ทิ้งตัวลงไปนะครับอันนี้ฟังดูยากนะแต่จริงๆมันกดไม่ได้ยากนะครับ อ่ะออกมานิดนึงออกมาข้างนอก นิดนึงเราจะทำเหมือนแบบเนี้ยอีกทีนึงข้างหน้ามันจะมีอีกทีนึงทำแบบนี้สองทีปึ๊บปึ๊บ โยก เห็นไหมครับ ผมโยกโยกเข้าหากำแพงจนแทบจะเลี้ยวกลับเลยนะครับเพราะว่าบางครั้งมันบางครั้งเนี่ยเราเราจะเลยไปทางนู้นนะฮะแต่ว่ามันจะสามารถยังแต่งได้ให้ให้กลับมาอยู่ตรงนี้ นะครับเห็นไหมครับว่าไม่ตก อ่าทีนี้จุดนี้จุดต่อไปนะครับเห็นไหมครับมันจะมีหินที่อยู่เสมอกับเรากับหินที่อยู่ข้างล่างนะครับแต่ผมจะเล็งที่ตัวบนนะครับเพื่อความชัวร์ถ้าเราพลาดจากตัวบนเรายังตกไป เนี่ยถ้าเราพลาดจากตัวบนเรายังตกไปที่ชิ้นล่างได้นะครับซึ่งวิธีการเล็งของก้อนเนี้ย ผมจะเล็งที่ตรง นี้นะผมเอาเมาส์ชี้นะนี่ มาเห็นเห็นเหลี่ยมไหมครับเห็นมุมเนี้ยถ้าเราพลาดจากก้อนนี้เราจะตกลงไปที่ระหว่างเหลี่ยมเนี้ย นะครับวิธีการคือเล็งเล็งที่ ง่ามทางขวาเราเนี่ยเล็งอันนี้แล้วก็กดโยกซ้ายนะครับถ้าเราโยกไปได้ไกลเนี่ยมันจะมันมายืนบนแผ่นนี้พอดีนะครับแต่ถ้าไม่ถึงก็จะตกลงไป ตกลงไปที่แผ่นล่างนะครับ นะฮะก็คือไม่ว่าจะอยู่ไม่ว่าจะ อยู่ตรงก้อนไหนนะครับก้อนบนก้อนแผ่นบนหรือแผ่นล่างนะครับจุดที่จะไปต่อไปก็คือแผ่นถัดไปตรงเนี้ย ซึ่งจะเหมือนเมื่อกี้เลยก็คือถ้าเลยถ้าเลยมากไปนะครับจะตกนะครับ ก็เดี๋ยวขอไปจากตรงนี้ก่อนละกัน ตรงนี้อาจจะไม่เห็นเห็นไหมครับเห็นไอ้แผ่นนู้นไหมแผ่นข้างล่างเนี่ยก็คือเราโดดไปเนี่ยไม่ว่าจะติดข้างบนหรือข้างล่างนะครับจุดที่เราจะไปต่อไปก็คือก้อนนู้น อ่ะ นะผมเล็งเล็งอันบนนะครับถ้าพลาดก็ยัง เดี๋ยวดูก่อนว่าเท้าอยู่ประมาณไหนโอเค อยู่ประมาณนี้วิ่งได้หน่อยหนึ่งปึ๊บปึ๊บโยกซ้ายเห็นไหมครับ เนี่ยถ้าเราพลาดจากตรงนี้ถ้าเราพลาดจากตรงนี้เนี่ย เรายังมีแผ่นล่างเห็นไหมเพื่อที่จะไปที่แผ่นโน้น ทีนี้ไอ้แผ่นโน้นจะเหมือนเมื่อกี้นะครับเหมือนเมื่อกี้ นะครับก็คือว่าถ้าเลยเนี่ยมันจะไปชนมุมเพราะนั้นผมออก ห่างออกมาไปปลายนิดนึง แล้วก็หันไปทางนู้น เวลาโดดนะครับโดดไปข้างหน้าแล้วก็โยกซ้ายปึ๊บโยกซ้ายแต่ง ปึ๊บ เห็นไหมครับ อ่าทีนี้อันสุดท้ายละ ก็ไปข้างหน้าแล้วก็โยกขวาไปข้างหน้านิดเดียวโยกขวา เห็นไหมครับพอถึงตรงนี้แล้วเนี่ยเพื่อนๆสามารถโดดลงไปได้เลยนะครับแล้วก็แพงมันจะพังลงไปนะครับแต่ถ้าคิดว่ายังสูงไปเพื่อความชัวร์เอาเดินเดินเข้ามาข้างใน เดินเข้ามาไงก็เดินลงไป นะครับลงไป เตี้ยเข้ามาหน่อยนะครับตรงนี้ไม่มีทางไปแล้วนะก็คืออาจจะเคยเห็นหลายๆคลิปที่พาเก็บของใช่ไหมครับก็ผมแนะนำว่าลงไปให้ถึงข้างล่างก่อนแล้วค่อยขึ้นมาเก็บของก็ได้นะครับเพราะว่าถ้า พื้นตรงเนี้ยมันพังลงไปแล้วเนี่ยครั้งต่อไปเวลาเราโดดลงมาจากข้างบนเนี่ยเราจะไม่ตายนะฮะ โดดลงเลยเอ๊บ นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะไม่อธิบายซ้ำนะครับแต่ว่าจะโดดซ้ำให้ดูอีกทีโดดโดยไม่อธิบายนะครับก็ ใครงงตรงไหนเนี่ยย้อนกดย้อนดูกอดูได้นะครับ อ่าหลังจากผมเปิดตรงนี้แล้วผมจะขึ้นขึ้นไปข้างบนแล้วโดดลงมาให้ดูนะครับ ก็หลังจากกำแพงมันพังแล้วเนี่ยถ้าเราโดดลงไปถึงพื้นข้างล่างเลยเราจะไม่ตายนะครับแต่ถ้าโดดแล้วไป ค้างอยู่บนคานไม้หรือบนแง่งหินนะครับเราตายนะครับถ้าสูงมากๆเนี่ยเราตาย เนี่ยโดดลงไปเนี่ย ถ้าลงไปถึงพื้นข้างล่างเลยเนี่ยเราจะไม่ตายแล้ว แต่ถ้าไปค้างอยู่แง่งหินแง่งใดแง่งหนึ่งเนี่ยตาย อย่าพยายามอย่าโดดเนี่ย เห็นไหมครับจะลงได้เห็นไหม อ้าวว่าจะสาธิตโดดให้ดูโดดลงมาแล้ว ก็เราจะไม่ตายนะครับสามารถใช้ซ้อมได้นะครับใครที่ผ่านแล้วเนี่ยซ้อมเพื่อกลับมาเล่นรอบ ต่อๆไปได้นะครับเดี๋ยวผมเดินโดดแบบไม่อธิบายให้ดูอีกที ก็สำหรับรอบนี้ก็อาจจะมีอธิบายไปด้วยวิ่งโดดไปด้วยนะครับ จะไม่เหมือนรอบแรกที่รอบแรกต้องอธิบายละเอียดนะฮะวิธีเล็งก็เลยต้องหยุดเป็นพักๆนะฮะ หยุดแล้วก็ชี้ให้ดูอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้เดี๋ยวจะโดดไปเลยนะครับ จุดแรกโดดลงสามเหลี่ยม นะฮะจุดถัดมาเลี้ยวซ้ายเข้ามุม หลังจากเข้ามุมนะครับไม่หย่อนตัวนะแต่จากมุมเนี้ยไปอ่ะต้องค่อนข้างชิดนี้นิดนึงแต่ไม่ต้องชิดมากนะ เนี่ยประมาณเนี้ย ปึ๊บ ซ้าย นะครับ ปึ๊บเข้ามุมเหมือนเดิม ทีนี้จุดถัดไปนะครับเนี่ยมีโอกาสเลยเพราะฉะนั้นห่างกำแพงนิดนึง แล้วก็เดี๋ยวโดดไปทางนู้นแล้วโยกหากำแพงปุ๊บ นี่ นะครับเห็นไหมผมโยกโยกหากำแพงเนี่ยจนแทบจะโยกกลับนะครับเพราะว่าเวลาโดดเนี่ยมันเลย นะมันเกือบเลยอ่ะ ทีนี้มุมนี้ มุมนี้อธิบายไปแล้วเนาะเล็งเล็งอันบนแต่ถ้าพลาดก็อาจจะยังได้อยู่ อันนี้เหมือนเดิมไปหน้าปึ๊บโยก เกือบเกือบเลยเกือบเลย อ่าอันสุดท้าย นะฮะ ก็จากตรงเนี้ยก็ลงได้เลย ก็คิดว่าเทคนิคนี้น่าจะช่วยหลายๆคนได้นะครับที่เวลาจะต้องการจะลงมานะครับ แล้ว อาจจะตกตายนะอาจจะตกตายบางทีจำเส้นทางได้แล้วแหละจำแผ่นได้แล้วแหละว่าจะโดดตรงไหนแต่ว่าเล็งแล้วพลาดนะครับก็ลองใช้เทคนิคนี้ดูนะฮะ ผมลองดูหลายรอบมันค่อนข้างโอเคอะยกเว้นบางบางบางรอบที่เผลอก็อาจจะมีตกตายบ้างนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับในกรณีคลิปที่ลงทางฝั่ง YouTube นะครับส่วนทาง Facebook ส่วนตัวนี้ไม่เป็นไรก็ได้นะก็คือแชร์มาให้เพื่อนในกลุ่มดูกันเฉยๆนะครับก็สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ